ยุ้ยนางเอกดังพูดถึงอาชีพแม่ค้า ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่ขยันทำงานมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวยุ้ยจีรนันท์ที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สาวยุ้ยยังได้ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าจนมีผลตอบรับปังสุดๆ ซึ่งสาวยุ้ยยังได้เผยจุดเริ่มต้นครั้งนี้ด้วยว่า เริ่มจากช่วยพี่คนหนึ่งที่ผลิตแบรนด์กระเป๋า แต่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ไม่รู้จะช่วยวิธีไหน ใน Facebook ยุ้ยมีเพื่อนค่อนข้างเยอะ และเห็นว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันปัง ก็บอกพี่เขาว่าเดี๋ยวไลฟ์สดขายกระเป๋าให้ มีอยู่กี่ใบขนมาบ้านยุ้ย เขาก็เอามา 60 ใบเต็มรถตู้เลย เราเปิดกล้องไลฟ์สดด้วย Facebook ส่วนตัว ปรากฏว่ากระเป๋า 60 ใบ สามารถขายได้ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือจุดเริ่มต้นไม่คิดว่าจะขายง่าย ขายเสร็จก็มานั่งประชุม เราดูทางรอดแล้วว่าจะช่วยเขายังไง แต่จะต่อยอดธุรกิจตรงนี้อย่างไร ก็เริ่มจากยุ้ยทำแบรนด์กระเป๋าของตัวเองชื่อยุ้ย เพราะคนจะได้รู้จัก ก็ให้พี่สาวคนนี้ช่วยดู แต่ถ้าให้ยุ้ยยืนพูดคนเดียว 1-2 ชั่วโมงคงไม่ไหว ก็เลยไปดึงพี่ต่ายชัดดาพรและเอียมวัสพรมาช่วย โดยเกิดเป็นเพจ CY จุดจีรนันท์เป็นแบรนด์กระเป๋า CY จุดจีรนันท์ขึ้น เรารับละครแค่อาทิตย์ละ 3 วัน อีก 4 วันขออยู่ตรงนี้ เพราะรายได้มันกลับมาชัดเจนมาก นอกจากนี้สาวยุ้ยยังได้พูดถึงอาชีพแม่ค้าด้วยว่า ยุ้ยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เด็ก เราช่วยพ่อแม่ขายของมาโดยตลอด ในตอนที่ปิดเทอม ยุ้ยจะเป็นเด็กที่ขยันมาก ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยไปวิ่งเล่น จะขายของตลอดและจะขอเงินคุณตาคุณยายไปลงทุน ซื้อไข่นกกระทามา หรือว่าขายขนมหวานบ้าง คือนิสัยตัวเองจะเป็นแม่ค้าตลอดเลย แต่พอโตขึ้นด้วยชีวิตที่พลิกผันดวง หรืออะไรต่างๆทำให้เราโชคดี ได้เข้ามาอยู่ในวงการ เป็นนักแสดงตามอาชีพที่เราฝันเอาไว้ และรักมากที่สุด จริง ๆ แล้วสายเลือดแม่ค้ายังคงอยู่ในตัวเสมอ ไม่มีอะไรที่ลดคุณค่าตัวเอง ยุ้ยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่จำความได้ แต่บังเอิญว่าสวยไงเลยต้องมาเป็นนางเอก